ขออนุญาตพูดถึง เลขศาสตร์นะคะ เลขศาสตร์ ที่แฝงอยู่ในชื่อเรา ชื่อและนามสกุล จะเป็นเลขของดวงดาวจักรวาลที่จะมีอิทธิพล ต่อวิถีชีวิต นิสัยใจคอและความเป็นไป ในการดำเนินชีวิต ขอเอ่ยถึง จำปาดง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ลุงพล ได้นำปู่ปาริจิตนาคราช มาไว้ ที่นาลุงพลนะคะ จำปาดงชื่อหมู่บ้านเนี่ย ตกเลข 13 ซึ่งถือว่าเป็นเลขศาสตร์ที่ ไม่ค่อยดีนัก เป็นเลขอันตราย เลขร้อน สังเกตสิคะ ต่างประเทศอะเลข 13 เนี่ยเขาจะถือมากเลย ลิฟต์ก็ไม่มีชั้น 13 ห้องพักก็ไม่มีห้องเบอร์ 13 เราเองก็เพิ่งจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ตรงนี้ ระยะหลังๆนี้ก็มีอาจารย์หลายๆท่านเขาก็ศึกษา ทำงานวิจัยเกี่ยวกับตัวเลขนี้ อย่างเช่นขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ ดร.กอไก่ ท่านก็ศึกษาตั้ง8ประเทศที่เกี่ยวกับตัวศาสตร์เลข เลข 13 เนี่ย ถ้าอยู่โดยเดี่ยว ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้ามี 13 หลายๆตัวหลายๆคู่เนี่ย 1 กับ 3 เนี่ย หรือ 3 1 มาอยู่บรรจบกัน มีพลังเพิ่มขึ้น อันนั้นก็จะ มีความร้อนแรงมากขึ้น อย่างป้าแตนค่ะ ป้าแตนนี่ชื่อเล่นของป้าแตนนี่เลข 13 เพราะฉะนั้น ในช่วงก่อร่างสร้างตัวหรือกำลังเริ่มต้นที่จำปาดงเนี่ย ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง ก็ต้องฝ่าฟันมรสุมไปอีกระดับ คืออีกสักระยะหนึ่ง ถ้าผ่านพ้นไปได้ก็จะ ฉลุยเลย ถือว่าพลังแรง มีพลังอะไรที่ พลังบุญบารมี พลังดวงที่ดีเสริมจนผ่านไปได้ แต่ก่อนจะผ่านเนี่ย ก็เหมือนพายุและมรสุมอะ กว่าฟ้ามันจะใส มันจะต้องเจออะไรที่มัน บ้าง คือไม่ต้องอธิบายนะคะ อันนี้ก็เข้าใจ ทีนี้ กกอกที่ผ่านมา ทำไมถึงเกิดเรื่องอะไรวุ่นวาย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอพูดถึงปัญหาของ ที่จำปาดง ถ้าจะให้ดีก็เรียกเป็นจำปาดวงก็ได้นะคะ จำปาดวง <laughs> เรียกเป็นจำปาดวงก็ได้ แต่ว่าถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับฟังหรือเชื่อ แต่อีฉัน พิสูจน์มาแล้ว พิสูจน์มาแบบ เปลี่ยนชื่อให้ตัวเองมา5ครั้ง นามสกุลด้วย5ครั้งเช่นกัน เห็นความเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง เลขในโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะคะ เบอร์โทรศัพท์เนี่ย ถ้ามีเลขร้ายหรือคู่เลขที่จับคู่กันและเป็นเลขร้ายๆ ก็จะมีผลจริงๆค่ะ เคยสังเกตและวิเคราะห์วิจัยในเรื่องของ ศาสตร์เนี่ยมานานมากค่ะ หลายสิบปี แต่ยังไม่เคย เผย คือไม่ยังไม่เอาจริงสักทีหนึ่ง คือรู้ก็รู้ รู้ก็ขนลุกแล้วก็ร้องไว้ไว้อยู่คนเดียว อย่างเช่นอุบัติเหตุอะไรต่างๆที่เคยเกิดขึ้นที่ผ่านๆมาในข่าวในนู่นนี่นี่ ก็จะจับชื่อของแต่ละคนที่เขาลงข่าว เอามาบวกดูเลขดูอะไร มันเป๊ะมากเลยอะ มันตรงมากเลย ตรงจนใจอะ ตรงจนขนลุกขนพองอะค่ะ เดี๋ยวไว้จะ เอา เรื่องราวต่างๆเนี่ย มาพูด อันนี้เพิ่งเริ่มค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> เพิ่งเริ่มที่จะทำ YouTube ทำอะไรนี่ขึ้นมา เพราะว่า ก็ ดูน้องๆ ติดตามดู น้องที่อยู่ต่างประเทศอะไรก็หลายคนนะเนาะ อย่าเพิ่งเอ่ยนามไปเลย เผื่อ เพื่อนไม่อนุญาตให้พูด เราก็ไม่อยากจะเอ่ยถึงนะคะ งั้นก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะว่า ไม่มีมิตรแท้และไม่มีศัตรูถาวรสำหรับคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ